ใบนี้ก็ จะ มันคาใจเนาะ3เพราะว่า จะมาสรุปเลขบนอีกรอบหนึ่ง บนเรานะ เราให้บน อันนี้จะให้คู่โต๊ดนะ ไม่มาคู่โต๊ดก็จะมา2ตัวบน บนเราวิ่ง บนนะ เพราะว่าเราวิ่งอยู่2 4 7ใช่ไหม ถ้ามันมา ตัวนี้นะ อันนี้คือ สรุปด้วยเนี่ย ถ้ามันมา2 4 7เอา3ใส่ เอา3จับ3เนี่ย2 3 4 3 7 3นี่นะลอง6ลอง6แต่เน้นนะอันนี้เน้นนะ เน้นนะ เน้น นี่ลอง2 6 4 6 7 6เน้น3ชุดข้างบนนะคะ เนี่ยบนอย่างเดียวนะอันนี้นะ อันนี้คือสรุป เนี่ยสรุปให้จริงๆเนี่ย ใบโน้นก็เหมือนกันนะใบที่แล้วนะทุกตัวนะใครชอบใบไหนก็เอาไป ซื้อหาเอาแต่ว่าอย่าเยอะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะในการซื้อหาด้วย นะ ไม่มีใครรวยเพราะหวยนะคะแต่อันนี้มันเป็นเพียงแนวทาง นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น นะ จับเอาอันนี้คือสรุปของเรา ใบที่แล้วก็เหมือนกันนะ ใครชอบอันไหนก็เอาอันนั้นแหละ นะคะเนี่ยอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเผื่อถูกนะ อย่าเยอะถ้ากลัวไม่ถูกก็อย่าซื้อเยอะนะคะสวัสดีค่ะ